ใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างหรือว่าผิวหน้าไม่เรียบเนียน มาดูตรงนี้จ้า จะรีวิวไพรเมอร์ให้ดูจ้ะว่าแต่ละตัวที่พี่ปิ่นใช้นั้นเป็นอย่างไรนะคะ แล้วตัวไหนเหมาะกับตัวเองบ้าง ลองไปดูกันจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinlo สองเก้า ค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ พี่ปิ่นจะพาทุกคนเนี่ยนะคะ มารู้จักกับไพรเมอร์กันค่ะไพรเมอร์เนี่ยนะคะ เขาจะทำหน้าที่ในเรื่องของปรับสภาพผิวนะคะ ที่มันแบบไม่เรียบเนียนนะคะ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ หรือแม้กระทั่งรูขุมขนกว้างนะคะทำให้แลดูเล็กลงได้นะคะ หลังจากที่ใช้ไพรเมอร์แล้วค่ะเนี่ยอย่างหน้าพี่ปิ่นนะตอนนี้คือหน้าสดนอกเหนือไปจากจุดด่างดำของฝ้ากระแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องรูขุมขนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รูขุมขนจะกว้างนะคะ โดยเฉพาะบริเวณจมูกนะคะ แล้วก็หน้าแก้มนะอ่าเนี่ยทุกคนดูเอานะคะ แต่ว่าณตอนนี้ก็คืออะไร รูขุมขนกว้างจากหน้าสดเมื่อกี้มาเป็นหน้าแบบนี้ได้อย่างไรนะคะ พี่ปิ่นได้ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับการแต่งหน้าปกปิดรูขุมขนอำพรางรูขุมขนไว้แล้วนะคะ ก็ใครอยากเข้าไปดูก็ไปดูที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ กดไปเลย แต่ว่าสำหรับคลิปนี้แล้วเนี่ยนะคะ พี่ปิ่นจะมาพูดถึงไพรเมอร์นะคะ ที่พี่ปิ่นใช้อยู่ แล้วก็ชนิดที่ใช้อยู่นะตอนนี้นะ ก็คิดว่าเออเขาใช้ได้แล้วก็ได้ผลดีเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกกับทุกๆคนได้ฟังค่ะว่าไพรเมอร์ที่มีอยู่นั้นมีอะไรบ้างค่ะ พี่ปิ่นจะลองใช้ให้ดูทีละตัวเลยนะคะ ตัวแรกที่พี่ปิ่นใช้แล้วก็ได้มานะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ Smashbox นะคะ Photo Finish Smooth and Blur นะคะ เขาก็จะมีลักษณะเนื้อใสๆนะคะ ออกแนวแบบว่าเป็นครีมครีมบามๆหน่อยๆนะคะ พอเวลานวดๆแล้วเนี่ยค่ะ เขาจะมีความลื่นๆ ตัวนี้ใช้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเข้าไปอำพรางรูขุมขนนะคะ ทำให้จากที่รูขุมขนดูกว้างๆเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็ดูแคบลงทันที อย่างในตอนนี้เนี่ยนะคะ พี่ปิ่นจะลองใช้ให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ โดยที่เราจะใช้แค่ครึ่งเดียว ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราจะไม่ใช้ เราจะไม่ทาไพรเมอร์นะคะ แล้วก็มาดูผลกันค่ะว่า ระหว่างครึ่งหน้าที่ใช้ไพรเมอร์แล้วทารองพื้นหรือว่า cushion เนี่ยค่ะ กับอีกครึ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้ไพรเมอร์แล้วลง cushion เลยเป็นยังไง ก็จะเห็นได้นะคะว่าฝั่งหน้าที่ลงไพรเมอร์แล้วเนี่ยค่ะ เขาจะมีความเรียบเนียนมากขึ้น อ่ะ ดูได้นะคะ เทียบกันสองฝั่งเนี่ย ฝั่งที่ลงไพรเมอร์แล้วเนี่ยค่ะ รูขุมขนที่เห็นกว้างๆเมื่อสักครู่นี้เนี่ย จะเห็นว่าเป็นยังไง ก็ดูแบบเฮ้ย มัน มันรู้สึกน้อยลงเนาะ เออ ใช่ไหม กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือยังกว้างเหมือนเดิม คือยังเห็นชัดเหมือนเดิมนะคะ ก็เหมือนกับว่าไพรเมอร์ตรงนี้เนี่ยค่ะ เขาก็เข้าไปอยู่ตามรูขุมขนนะคะ แล้วก็ปรับสภาพผิวให้มันเรียบเนียนนะคะ แล้วพอเวลาที่เราลง cushion หรือว่ารองพื้นอะไรต่างๆก็ตามแต่ค่ะ มันจะเหมือนแบบเป็นการปรับพื้นหน้าผ้าใบที่เราจะระบายสีอะค่ะ ให้มันเรียบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราลงสีหรือว่าลงรองพื้นอะไรไปก็ตามแต่เนี่ยค่ะ มันจะได้ finish ผิวที่ออกมาเรียบเนียนแบบนี้นะคะ อ่าแต่ทีนี้เนี่ยนะคะในส่วนของ Smashbox นะคะเขาไม่ได้เคลมมาว่าเขาคุมมันได้อะไรได้ แต่จากที่พี่ปิ่นใช้มาแล้วเนี่ยค่ะคือเขากลางๆ หากใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าไม่สม่ำเสมอนะคะ แล้วเป็นคนผิวแห้งเนี่ยจะใช้ไพรเมอร์เพื่อที่จะปรับพื้นผิวหน้าให้มันเรียบก็ได้นะคะ เขาก็จะไม่ไปทำให้ผิวของคุณอะแห้งขึ้นไปมากกว่าเดิมนะคะ แต่ในสำหรับคนผิวมันนะคะ คือเขาก็จะไม่ได้คุมมันขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้หน้ามันเยิ้มมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่ากลางๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณจะใช้ตัว Smashbox ตัวนี้นะคะ แล้วต้องการการคุมมันเนี่ยค่ะ ควรไปคุมมันในขั้นตอนอื่นเอานะคะ เอาละมาดูที่ถัดไปค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ Yves Saint Laurent นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ Touche Éclat Blur Primer นะคะ ซึ่งเนี่ยสวยมากนะคะ เขาก็จะมีความใสนะคะ แล้วข้างในเนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบเกล็ด glitter สีทองอยู่ข้างในด้วย คุณสมบัติของเขาตัวนี้เนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยค่ะกระจ่างใสขึ้นมาได้ด้วยนะคะ นอกเหนือไปจากการปรับผิวหน้าให้เรียบเนียน แล้วก็อำพรางรูขุมขนแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะเขาก็จะมีเนื้อเหมือนกันกับ Smashbox เมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ จะมีความลื่นๆ มันๆ วาวๆนะคะ พี่ปิ่นมองว่าเขาสามารถที่จะช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีทีเดียวเลยนะคะ แต่แน่นอนนะคะว่าเนื้อลักษณะประมาณนี้ลื่นๆ มันๆเนี่ยค่ะ คือเขาก็ไม่ได้คุมมันนะคะ แต่ว่าเขาช่วยในเรื่องของบดบังรูขุมขนได้ดีมากจริงๆ คือมันมันมันแยกไม่ออกเลยอะระหว่างตัว Yves Saint ตัวนี้นะคะ กับตัว Smashbox คือถือได้ว่าดีพอๆกัน เพียงแต่แค่ว่า option เสริมของ Yves Saint Laurent ตรงนี้ก็คือเกล็ดสีทองที่เขาให้เพิ่มขึ้นมา พอทาไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยค่ะ น่าจะกระจ่างขึ้นมานะคะ เพราะการเล่นแสงของเกล็ดสีทองตัวนี้ค่ะอ่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการอำพรางรูขุมขนกันนะคะ ก็ลองทาข้างหนึ่งก่อนนะคะ ใช้แค่หนึ่งปั๊มพอค่ะอ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะ เราก็ลง cushion ไปเหมือนเดิมนะคะ ลงบางๆ ก็ตบๆไป ก็จะเห็นได้ว่าฝั่งที่ลงไพรเมอร์ไปแล้วเนี่ยค่ะ รูขุมขนก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ คือมันช่วยอำพรางได้ดีทีเดียวนะคะ ช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีทีเดียวนะคะ กับอีกข้างหนึ่งนะคะอ่ะ ระหว่างทากับไม่ทานะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ และนี่ก็คือ finish ผิวหลังจากที่ลงไพรเมอร์และ cushion เสร็จแล้ว หรือว่ารองพื้นเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ผิวที่สวยเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยพี่ปิ่นจึงมองว่า สอง ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Smashbox หรือว่าของ Yves Saint Laurent ตัวนี้เนี่ยนะคะ เหมาะกับคนผิวแห้งค่ะ แล้วก็คนผิวธรรมดา ไปจนกระทั่งถึงผิวแบบพี่ปิ่นก็คือผิวผสมที่มันบริเวณ T-zone และหน้าแก้มค่ะ ใช้ได้อยู่ อืม คือก็สามารถอยู่ได้ยาวนานเหมือนกันนะ เกิน หก ชั่วโมง เขาไม่ได้ไหลเยิ้ม มันมีน้อยมากที่ใช้ไพรเมอร์เราจะทำให้ การแต่งหน้าเนี่ยค่ะมันเป็นคราบ นั่นเป็นเพราะว่าเราใช้เยอะเกินไปค่ะเอาละค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ไพรเมอร์ ทำหน้าที่ช่วยควบคุมมันด้วยเช่นเดียวกันค่ะะมาดูที่ตัวแรกกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ Yves Saint Laurent เหมือนกันนะคะ จะเป็น Top Secret ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นรุ่นเอ่อ Instant Matte Pore Refiner นะคะ ก็คือทำให้ผิวเนี่ยค่ะ matte ขึ้นมานะคะ ไปดูเนื้อของเขากันนะคะ เนื้อของเขาจะมีสีขาวขุ่นนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆครีมค่ะ แต่ว่าเขาจะมีความลื่นน้อยกว่า สอง ตัวแรกเมื่อสักครู่นี้ พอทาไปเสร็จปุ๊บจะทำให้ผิวเนี่ยค่ะ แห้งวับทันทีคือกลายเป็น matte ขึ้นมานะคะ แล้วก็เขาจะช่วยควบคุมมันได้ดีทีเดียวนะคะ ในส่วนส่วนตัวเท่าที่พี่ปิ่นใช้มานะคะ เนี่ยค่ะพอหลังจากที่ทาไปเสร็จแล้ว เขาก็จะเนี่ยดูได้เลยนะคะ ผิวเนี่ยจะ matte ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วในเรื่องของการอำพรางรูขุมขนอ่ะเรามาลองดูกันนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะคะ แล้วสามารถที่จะคุมมันได้ดีทีเดียวนะคะ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นอกเหนือไปจากการทำให้ผิว matte แล้ว แล้วก็ช่วยอำพรางรูขุมขนแล้วเนี่ยค่ะ เขายังช่วยในเรื่องของทำให้เครื่องสำอางติดทนมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เออ อันนี้คือเลิศทีเดียวนะคะอ่ะมาดูที่ตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตำนานสำหรับใครหลายๆคนเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะของ Benefit นะคะ The POREfessional นะคะ เขาจะมีความเป็นสีเบจนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อก็จะเป็นแป้งๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความลื่นอยู่นะคะ แล้วพอลงไปที่ผิวเสร็จปุ๊บ ก็จะทำให้ผิว matte ขึ้นมานะคะ แต่ว่ามันมีความสบายผิวมากกว่าตัว Yves Saint Laurent ตัวเมื่อกี้นี้ค่ะ ตัว Yves Saint Laurent เมื่อกี้นี้คือแบบจะทำให้ผิวแบบแห้ง matte แล้วก็ตึงนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นที่มากกว่าค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็มาลองลงรองพื้นกันดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ารูขุมขนเนี่ยค่ะ ก็ถูกอำพรางไปได้เกือบครึ่งเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีทีเดียว แล้วก็ช่วยควบคุมความมันด้วยค่ะ แล้วก็อีกคุณสมบัติหนึ่งที่ไม่แพ้กับตัว Yves Saint Laurent เมื่อกี้นี้เลยก็คือช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนด้วยเช่นเดียวกัน อยู่ได้นานค่ะตัวนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยค่ะในส่วนของ The Benefit ตรงเนี้ย อันนี้ส่วนตัวของพี่ปิ่นนะ พี่ปิ่นมองว่าเขามีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง แต่ว่าหลายคนเนี่ยบอกว่ามันคือข้อดี เนื่องจากว่าเนื้อของเขาเนี่ยค่ะมีเป็นสีเบจใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับว่าจะเนียนเข้าไปกับผิว แต่ พี่ปิ่นมองว่าอันนั้นน่ะคือมันเป็นข้อเสียเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวของพี่ปิ่นนะคะ กับคนอื่นอาจจะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันออกไป มันจะเห็นเป็นจุดขาวๆอะ ซึ่ง <laughs> รู้ได้เลยว่าคือของน้องคนนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยคือเราจะต้องหารองพื้นคู่บุญหาแป้งคู่บุญที่อยู่กับเขาได้จริงๆนะคะ <laughs> ก็คือสองตัวนี้คุมความมันได้พอๆกัน แล้วก็ช่วยในเรื่องการเบล รูขุมขนได้พอๆกันนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือดีพอกันนะคะ เพียงแต่แค่ว่าตัวเนี้ยใช้แล้วอ่ะจะทำให้รู้สึกว่าผิวว่ามันตึงๆตึงแบบแห้งตึงนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยค่ะใช้แล้วจะรู้สึกว่าเออผิวมันยืดหยุ่นนะมันไม่ได้แบบถูกดึง อย่างเงี้ย แต่สำหรับปิ่นถามว่าปิ่นชอบแบบไหนนะคะ ปิ่นชอบแบบนี้มากกว่า <laughs> เออคือเหมือนกับว่าเขา เขามีความแบบเป็นเจลเจลลื่นๆอะแล้วมันอำพรางรูขุมขนได้ดีกว่า ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ช่วยคุมมัน แต่ว่าพี่ปิ่นไปคุมมันในขั้นตอนอื่นแทนนะคะ แป้งฝุ่นคุมมัน แล้วก็ใช้เป็น setting spray นะคะ เพื่อที่จะล็อกให้เครื่องสำอางมันอยู่ติดทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุมมันได้มากขึ้น แต่ทีนี้เราจะต้องมารู้เกี่ยวกับข้อควรระวังของการใช้ไพรเมอร์หน่อยนะคะ เพราะว่าไพรเมอร์เนี่ยค่ะเขาก็จะมีมวลมีสสารของเขาอยู่นะคะ แล้วเขาก็จะเข้าไปอยู่ตามรูขุมขนนะเนาะ ก็คือเขาไปปรับสภาพที่มันแบบเป็นผิวตะปุ่มตะป่ำที่มันไม่เรียบเนียนหรือว่าแม้กระทั่งที่มันเป็นรูนะคะ เขาก็จะเข้าไปอุดตามรูอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวหน้าของเราเรียบใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยแหละค่ะ เขาจะไปตกค้างอยู่ตามรูขุมขนนะคะ ถ้าเราล้างหน้าไม่ดีพอนะคะ จะทำให้เกิดการอุดตันได้แล้วกลายเป็นสิวได้ในภายหลังค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อควรระวังให้จำให้ขึ้นใจ keep in mind ไว้เลยนะคะว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่แต่งหน้าต่อให้ใช้ primer หรือไม่ใช้นะคะ จะต้องทำการล้างหน้าโดยวิธีการ double cleansing ค่ะ double cleansing ก็คือล้างเครื่องสำอางออก สอง ครั้งด้วยกันนะคะ อันดับแรกก็คือเราอาจจะใช้ oil หรือว่าโลชั่นน้ำนมสำหรับล้างหน้า หรือว่า balm ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาเอ่อเครื่องสำอางที่อยู่บนพื้นผิวหน้าของเราเนี่ยค่ะ ออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะถึงสามารถที่จะใช้โฟมล้างหน้าได้ตามปกติ หรือจะใช้แบบเป็นพวก cleanser ต่างๆนะคะ ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ ล้างหน้าตามปกติค่ะ แล้วพอล้างหน้าเสร็จปุ๊บ ให้ต่อด้วยให้ล้างด้วยโทนเนอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความแน่ใจเนาะ เพื่อที่จะดึงเอาสิ่งสกปรกที่มันไปอุดอยู่ตามรูขุมขนเนี่ยค่ะ ออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เท่านี้ก็จะช่วยให้ลดเรื่องของสิวอุดตันได้น้อยลงแล้วค่ะ เอาละค่ะ นี่คือสี่ยอดกุมารที่พี่ปิ่นว่าเป็นไพรเมอร์ที่ช่วยในเรื่องของการอำพรางรูขุมขน แล้วก็คุมมัน แล้วก็ทำให้ผิวฉ่ำชุ่มชื้น ผิวสวยได้ดีที่สุดแล้วนะคะ ใครถูกจริตกับอันไหนลองเลือกแล้วก็เออลองใช้ดูเนี่ยคือสุดยอดตำนานแล้วค่ะ ค่ะก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะก็ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะว่าคลิปใหม่ของปิ่นมาแล้วนะคะ เราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะคะเออสำหรับวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ